แหวนหมั้นก็รั้งไว้ไม่อยู่ 5 อดีตคู่รักเหล่าดาราที่เคยรักกันอย่างหวานชื่น เตรียมแผนงานวิวาห์กันมาอย่างดี แต่สุดท้ายวิวาห์นั้นก็ล่มไม่เป็นท่า รักที่วางแผนไว้ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน จะมีคู่ไหนกันบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ 5 ปางโต้ง เริ่มเปิดกันด้วยที่อดีตคู่รักล่าสุดที่ออกมาเปิดใจการลดสถานะกันลงที่ทำเอาสนั่นวงการอยู่ไม่น้อย ของนักแสดงสาวปางกัญญารัตน์และนักร้องหนุ่มโต้งทูพีที่ทั้งสองคบหากันมา10 กว่าปีแล้วมีแต่โมเมนต์หวานๆมาให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ จนกระทั่งถึงวันที่หนุ่มโต้งได้คุกเข่าขอสาวปางแต่งงานหวานข้ามประเทศกันไป หลายๆคนก็อดลุ้นโมเมนต์จูงมือกันเข้าประตูวิวาห์กันไม่ไหว แต่สุดท้ายความรู้สึกของทั้งสองนั้นก็ไม่เหมือนเดิมได้ตัดสินใจลดสถานะกันลงเลิกรากันแต่โดยดี สาเหตุนั้นสาวปางไม่ขอให้รายละเอียด แต่ตัดสินใจกันมาดีแล้ว และตอนนี้ก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันห่วงใยกันเหมือนเดิม เพราะความสัมพันธ์นั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดขอให้ทุกคนจงเข้าใจ ทั้งนี้ก็มีเหล่าแฟนคลับเข้าไปให้กำลังใจทั้งสองฝ่ายกันมากมายเลยทีเดียว อันดับที่ 4 แจมชรัฐาวิวาห์ล่มทำเอาน้ำตาท่วมจอกันเลยทีเดียวสำหรับนักร้องสาวแจมชรัฐาที่ได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุวิวาห์ล่มกับแฟนหนุ่มนอกวงการหลังคบกันมาได้ 7 ปีแล้ว โดยแฟนหนุ่มนอกวงการของเธอนั้นได้คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อ 2 ปีก่อน แต่เนื่องด้วยจากติดสถานการณ์ของโควิดทำให้ต้องเลื่อนงานวิวาห์ไป จึงได้วางแผนใหม่ที่จะจัดในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่ต่อมาในเดือนพฤษภาคมก็ต้องออกมาเปิดใจทั้งน้ำตาว่าโสดแล้ว 100% ยื้อความสัมพันธ์เต็มที่แล้วพยายามปรับกันแล้ว แต่เราเป็นคู่ที่ไม่มีอะไรเข้ากันได้เลย จึงยอมปล่อยมือทั้งที่ยังรักไม่ได้หมดรักแต่ยังรักเขาอยู่ แต่เราทั้งสองฝ่ายนั้นไม่สามารถเข้ากันได้ จึงยอมปล่อยมือกันตั้งแต่ตอนนี้ยังดีกว่า อันดับที่ 3 ลูกหมีรัศมี หลังจากที่เพิ่งอวดรักหวานฉ่ำกันไปไม่ทันไรของนางแบบชื่อดังอย่างลูกหมีรัศมีและเชฟหมูเชฟชื่อดัง ที่ทั้งสองก็มีแผนจะแต่งงานกัน แต่ล่าสุดวิวาห์นั้นก็ต้องล่มแล้วเป็นที่เรียบร้อยทำเอาหลายๆคนนั้นอดสงสัยในความสัมพันธ์กันไม่ไหว จึงได้มีโอกาสสัมภาษณ์ถึงสาวลูกหมีว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งเธอนั้นก็ตอบชัดเจนว่าโสดแล้วทุกอย่างชั่วพริบตาเดียว เพราะเขาหายไป 3 วัน พอกลับมาก็รู้สึกได้ว่าทุกอย่างเปลี่ยนไป ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีสัญญาณอะไรเลย แต่หลังจากที่เขากลับมาก็เปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด สุดท้ายหลังผ่านวันนั้นไปได้ประมาณสัปดาห์เขาก็มาบอกว่าให้เราเป็นพี่น้องกัน ซึ่งเราก็เคลียร์แล้วแต่เราก็ต้องยอมรับกันจบกันด้วยดีเพราะที่ผ่านมานั้นตอนคบกันคือดีที่สุดแล้ว ซึ่งตอนนี้ก็ต้อง move on และเดินหน้าทำงานกันต่อไป อันดับที่ 2 เชอร์เบล รันลลิน หลังจากเปิดมิติใหม่ของการแต่งงานแบบสุดเซอร์ไพรส์ของสาวเชอร์เบลที่ได้คุกเข่าขอแฟนหนุ่มอย่างหนุ่มพีทขอแต่งงานกันที่หน้าสวนสนุกประเทศญี่ปุ่นไปเมื่อปี 2563 แต่ต่อมาในปี 2564 เจ้าตัวก็ออกมาประกาศสถานะว่าโสดอีกครั้ง ฝ่ายชายนั้นไม่ได้มาง้อขอคืนดี แต่ยังมีการพูดคุยกัน ยอมรับว่า move on เร็ว ตัดสินใจแล้วก็ควรจะเดินหน้าต่อในทันที อันดับที่ 1 ปูปรายา เป็นการถอนหมั้นที่ทำเอาหลายคนนั้นงงกันหนักมากของนักแสดงสาวอย่างปูปรายา ที่เธอนั้นได้มีข่าวถูกแฟนหนุ่มตาน้ำข้าวนามว่าแมทธิวคุกเข่าขอแต่งงานไป แต่ล่าสุดช่วงเดือนกรกฎาคมปี 64 ก็ได้ออกมาประกาศยกเลิกงานแต่งและถอนหมั้นแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยเธอนั้นก็ได้ออกมาบอกตรงๆว่าหากต้องแต่งงานกัน แล้วให้แมทธิวมาอยู่ที่ไทย เขาต้องสละในอาชีพของเขาเพราะเขานั้นเป็นชาวต่างชาติ เขาต้องย้ายมาหางานทำที่ไทย โดยที่เขานั้นก็พูดภาษาที่นี่ไม่ได้ ไม่รู้จักใคร เพื่อนพ่อแม่เขาก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ ส่วนถ้าหากให้ปูไปอยู่ที่ประเทศบ้านเขา ปูเองก็ยอมไม่ได้ เพราะปูทำงานสังคมมา 7 ปีครึ่ง ทำงาน UN มา 6 ปีกว่า ยังอยากทำงานที่นี่ ยังอยากทำงานที่รับปากเอาไว้ว่าจะให้ทุนการศึกษาเด็ก 5 คน ซึ่งยังไม่มีใครจบเลยสักคน ยังอยู่ที่มัธยมและมหาวิทยาลัย ไม่อยากทิ้งงานที่นี่ที่ทำมาตลอดชีวิต และก็ไม่อยากให้แมทธิวเองต้องมาสละอะไรแบบนั้นเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดขาดกันมากเลยทีเดียว